โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ Big Z ที วี เหมือนเดิมนะครับสำหรับการตีบวกของเรานะฮะ ซึ่งการตีบวกก็ส้นตีนนะฮะ นิดนึงนะฮะสำหรับการค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้ถ้าเก้าบวกสี่แตกนะฮะ ผมจะไปเล่น X Shot แล้วนะครับ โอเค ระบบใหม่มันก็ เป็น เรียกนักเตะกู้คืนได้แล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะตีบวกระบบใหม่เหมือนกันนะครับ โอเค ซึ่ง ตีเลยนะ โอ้ เปลี่ยนแบบไปเยอะนะฮะ เดี๋ยวดิโอ้ เอาชนกี่ทีดีชนห้าทีนะ โอเค หนึ่ง ตืดสอง สาม สี่ ห้ามันช้ามากเลยนะฮะ กดครับ อยู่ระหว่างการ เอ้ยติดไว้เฮ้ยกำไรกูแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ ขอว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะ ที่ติดตามคลิปผมนะฮะก็ตอนนี้ ยอดวิวจะยอดวิวรวมทั้งหมดก็จะขึ้นสู่ หนึ่งพัน แล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับปุ่มด้านล่างครับกดไลค์นะฮะกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันภายในคลิปหน้าว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ